วันนี้กลับมาพบกับผมมิสเตอร์บิ๊ท MC Casting Game กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน0 จุดไม่ใช่ไม่มีศูนย์นำหน้าดิ 1.0.5.6 อะไรประมาณนั้น ใน part ที่ 22 ในเซิร์ฟของ Hunger Game หรือ Survival Game ของ Lightboat นั่นแหละ ใน part นี้จะชนะได้หรือไม่ ไปชมกันเลย Let's go จะมาโชว์กากหรือโชว์โหดจะเป็นไงนั้น ไปดูกันดีกว่า เอาละเราก็เข้า map กันมาแล้วอันนะ ก็รอผู้เล่นสักหน่อย เราอยู่ทีมน้ำเงิน ทีมแดงมี2คนชิบหาย รังแกกันใช่ไหม skin เท่วะ หมายถึงไอ้เสื้อดำนะ รอคนไป เฮ้ย มีเวฟคุงด้วย มีเวฟคุงด้วย แต่ตัวปลอมอยู่แล้วล่ะ ไม่ต้องดีด้าเวลาเห็น นัก cast เกมชื่อดังในนี้นะครับ มัน fake อยู่แล้วนะ มัน fake แน่นอน นอกจากเขาจะเล่นในโทรศัพท์จริงๆแหละ โอเค ตัด เกมกำลังจะเริ่มแล้วครับ จังหวะนี้ สีฟ้าสมาชิกเสียเปรียบมาก เพราะว่าคนมีน้อยในทีมคนน้อยมากเลยอ่ะ เดี๋ยว โอ้ fuck you fuck dude เย็ดเพื่อน มา ไปดีกว่า ทีมน้ำเงินเอา ไอ้นี่นิ่งทำไมวะ เคลื่อนที่หน่อย มูฟอ่ะ มูฟอ่ะ รู้จักไหมคำว่า มูฟ มูฟหน่อยดิ โธ่ เอาของแล้วก็ไป ไม่ต้องโลภ เฮ้ยเฮ้ย อนุญาตให้ตีกันได้แล้วตอนนี้ อาจจะมี พวกกินเกรียนไล่ตีตูดเราก็ได้นะ มา ฮัลโหลดูด นาย โอ้ย เฮีย มา ด้านหน้ามีทีมเรา ด้านหลังก็ทีมเราอ่ะ หนีรอดไหมล่ะฮะ หนีรอดไหม เพื่อนจัดการมันเลยเพื่อน จัดการมันเลยเพื่อน นะ เฮ้ย เขียวมาเพิ่ม เฮ้ย ตีเพื่อนเราเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวไปช่วยเพื่อน อย่าพึ่งเดี้ยง อย่าพึ่งเดท โอ้โห โดนตีตายแล้วเพื่อนตู้ เดี๋ยวลบก่อน จุกจุก โดดลงไปแล้ว โอ้ โซแซดเลย โซแซดเลยจังหวะนี้ มาสู้กัน ตัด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  เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อน ช่วยกูบ้างดิ ไปแล้วอะ เอาไงอะ ไปแล้วอะ กับข้าวไม่มีแล้วอะ โถเอ้ย นี่แล้วอาหารที่ให้เรา โซแซดเลย แล้วเพื่อนเราไปไหนแล้วอะ ไล่ถึงไหนแล้ว น่าจะฆ่าได้ละ เฮ้ย my friend รอมีด้วย เฮ้ย you หูมาแล้ว มาแล้ว นู่น เอาล่วงซะงั้น Thank you แตงอีหลี มาเด มาดิสัตว์ นิ่งทำเชี่ยแล้วเรา มาดิโด มาดิ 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 ใช้ได้ ฝีมือ เริ่มกลับมาละ มาอาวุธ เตรียมจัดละ เรามีเพื่อนไว้ I have a friend I have my friend เพื่อนฝรั่งในทีมนะครับ ไม่รู้จักกันหรอก แต่รู้แค่ว่าอยู่ทีมเดียวกันก็เล่นกันได้ ฮึบ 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 ยัดใส่ไป ไม่จำเป็นก็ โยนเข้าไป เพื่อน นายจะไปทางไหนเพื่อน เพื่อนนิ่งอยู่ อู้ ชุดเพชรว่ะ เสื้อเพชรว่ะเพื่อน ตีกันเปล่า เฮ้ย เราได้เปรียบเฮ้ยเดี๋ยว ไปเลยเหรอเพื่อน อือหือ ฆ่าตัวตายหรือเปล่าวะเนี่ย ของมัน อู้ หนี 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 หนีเพื่อน อย่าไปสู้ ถอยมา หนีสิ เราใครตัดริบบิ้นเรา หนีมาทางนี้ลูก วิ่งตามก่อเพชรไปก็ได้เนี่ย ไม่ อย่าไปตามดีกว่า ไม่เอา ไม่เอา สู้มาไม่ไหวเหมือนเดิมละ เพราะว่าเกาะเราค่อนข้างที่ยังนูบอยู่ ไปหา ไม่ต้องหาตีหรอก ฟาร์มของก่อน เราสายฟาร์มอยู่แล้ว เรามันโหดท้ายเกม <gasps> เจอคนอีกแล้วเหรอ เฮ้ย มันไม่กลัวเราเลย เฮ้ย หวังว่าไอเสื้อเพชรด้านหลังมันจะไม่มาเสริม โอเค ไอที่มาเสริมก็คือทีมเราเว้ย โชคดีไอเสื้อเพชรไม่มาเสริมด้วย เอาไปเลยเพื่อน เราไม่งกอยู่แล้ว มีอะไรมาแบ่งกันเอา แต่กูไม่ได้เลยไง เขาเรียกว่าแบ่งไหมเนี่ย ฮะ เขาเรียกว่าแบ่งได้ไหมครับ โอเค ไปที่เครื่องบินกันดีกว่า สีฟ้ามันยึดกลางไว้แล้ว สีเขียวก็เสื้อเพชรคนหนึ่งถ้าปล่อยไว้แพ้แน่ๆ อย่างน้อยก็ขอเสื้อเหล็ก อะไรที่มันเป็นเหล็กมาแทนตรงเกาะหนังยังดีนะ อู้เพื่อนนายเกาะทองแล้วเหรอ นายขี้โกงเหรอเนี่ย โดของเรายังไม่พอ โหดกว่าเราอีก โอ้โห เพื่อนนายเนี่ยมันร้ายกาจซะจริง โธ่ โดของไม่พอโหดกว่ากูแล้ว เฮ้อ จะโดดอะไรนักหนาในเครื่องบินเนี่ยฮะ อือหือ ของก็งั้นๆ ทางไหนดี โคตรเกลียดในเครื่องบินเลยต้องโดดต้องวิ่ง วิ่งแล้วก็กระโดดไปพร้อมโอ้โห มันเสียเวลารู้ไหมเนี่ยถ้ามาหลบจุกคนในนี้ไม่รอดแน่ ใต้เครื่องบินไม่มีของนั่นไงใช่ละ อย่างน้อยขอเสื้อเหล็กก็ยังดีหาเสื้อทองก็ได้ อย่างน้อยก็ ไม่ใช่หนังโง่ๆ แบบเดิมละ ระวังตัวด้วยนะเพื่อน อาจจะมีคนมาแอบฟาดเข้าที่ท้ายทอยเราก็ได้ พูดอย่าง Attack on Titan โถ ฮึบ บนหลังคามีกล่องไอเทม ไปเช็คแล้วก็ไปตรงกลางกัน เพราะว่าเราไม่ได้ มีแค่ชุดเกราะหนังโง่ๆละ ไป let's go to the center เฮ้ย เพื่อนเราฆ่าไอ้เกาะเพชรว่ะเฮ้ยเพื่อนเราน่าจะโหดละ อ่ะเดี๋ยวสีเขียวยังเหลืออยู่แปลว่าไอ้คนที่ตายอาจจะไม่ใช่เกาะเพชรก็ได้ อาจจะเป็นคนอื่นของทีมเกาะเพชร เฮ้ยแดงว่ะ เจอแดงแล้วหนึ่งคนกำลังอยู่ที่ชั้นสอง นี่คือ การคาดเดาของเรา โถอย่าเอาเลยของกระจอกเลยต้ยวันนั้นน่ะ กล้าบวกไหมเพื่อน นายมีความกล้าหาญในตัวไหมเพื่อน ถ้านายกล้าพอเราก็จะกล้าเหมือนกัน เห็นนะเว้ยกูเห็นมึงนะ เห็นมึงนะ เห็นนะเว้ย เนี่ยอาจจะมีเพื่อนมันอยู่แถวนี้ก็ได้ หันมองซ้ายมองขวา มีสอง คาบดาบเหล็กแป๊บนึงนะเพื่อน โอเค อย่างน้อยขอดาบเหล็กก่อน ที่มัน enchant แล้วอะ เพื่อนอย่าทิ้งกูไว้คนเดียวดิ เสียวแล้วเนี่ยรู้ไหม อ้าวทำไมสองคนนั้นมันตายวะ เงิบเลยกู ทำไมมันตายวะ เอองงงกับชีวิตและทรัพย์สิน งงเลย งงเบยครับ งงเบยไอ้สัตว์เอาอะไรเนี่ย Facebook ก็ยิงเข้าอีกโถ อะไรนักหนา เฮ้ยดาบเป็นชาร์จเพื่อนนายไม่เอาเหรอเพื่อนเราเอา knockback มาเผื่อเอาเฮ้ยเดี๋ยว ทำไมทีม เหลือผู้เล่นคนเดียวเนี่ยเออรีบคิวดีกว่าก่อนที่ deathmatch เราจะมีปัญหาโถมึงจุกเก่งอย่างเลยเพื่อน งั้นก็จุกลงไปเจอเพื่อนอยู่กูอยู่ดีนะ ยอมแพ้เถอะ ยอมแพ้เถอะ วิ่งดักหน้าเลยไม่รู้ดักได้เปล่า ไปอย่างเดียว ฮึบฮัลโหล what the fuck เอา ให้หาจุกเก่งชิบหาย อัดแล้วเล่นไปด้วยมันแบบมันแหลกอะเออ เข้าใจผมด้วย เข้าใจผมด้วยนะฮึบ โดนแล้วกระเด็นตุ้มเย็ดเคชนะแล้วเราชนะแล้วนะเพื่อน นี่จะนับเดทแบททำเชี่ยอะไรชนะแล้วโถ เมาป่ะเนี่ย เฮ้ยเพื่อน เราทีมฟ้าเหมือนกันจำได้เปล่า ที่ตอนเริ่มเกมอ่ะ นายนิ่งมากเลยนะ yes ก็สำหรับ part นี้ก็ต้องจบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยก็ Subscribe for next part and thanks for watching and bye bye เจอจีกิตครับผมลืมเปลี่ยนเป็นหมวกคนที่3ด้านหน้าวะไม่เป็นไรขี้เกียจเปลี่ยนเจอจีกิตครับผม
An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have?